ใครเลยจะรู้จะอ่านดู ใจเธอ ออกรักหรือแกล้งหลอกโปรดสายเกินไป รักฉันจริงใจเองเธอนั้นจะไม่ซื่อตรง กลัวจะพบเจอ
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
คนหัวใจไม่มั่นคง
อยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ธรรมชาติที่เขาใหญ่นะครับ
ภาวะพะวง
มองไม่เห็นเขา
เหมือน ปล่อยให้ฉันนับวันเฝ้ารอ คำมันสัญญา
ลำตะคอง
กลัวฉันกลัวไปหมดทุกสิ่ง
อ่างเก็บน้ำลำตะคอง
กลั วฉันกลัวเธอจะทิ้ง
เนี่ยอ่างเก็บน้ำลำตะคอง
อ่างเก็บน้ำลำตะคองเด้อพี่น้องวิวเนี่ย
ความ กลัวต้องอกหัก กลัวรักนั้นจะอับปาง
แม่น้ำใหญ่ มองไม่เห็นเขา
กลัวความอ้างว้า
หมอกไหลฝนตกลิ้นครับ
ง
ป๊าด
กลัวนั่งน้ำตาคลอ
น้ำเยอะมากเลยปีนี้
กลัว ถ้าใจมันท้อ ฉันกลัวจะรอไม่ ไหว
รับไว้ให้ท่านอยู่แล้วนะครับ เศษอาหารส่วนเศษอาหารนะครับ ช้อนส่วนช้อนนะครับ แก้วส่วนแก้ว จานส่วนจานนะครับ
เบิ่งกังหันลมครับพี่น้อง
แล้วก็สำหรับข้าวที่เหลือนะครับ ก็มาวางตรงโต๊ะของเรานี้ได้เลยนะครับ
ธรรมชาติครับอยู่อำเภอสีคิ้วนครราชสีมา
เราก็จะมาเช็คดูว่านะครับ ข้าวที่เหลืออาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจที่จะซื้อของนะครับ อยากรู้ว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะครับ
กังหันลมนะครับ
สามารถไปดูได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ของเราได้เลยนะครับ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
สามารถซื้อของวันนี้นะครับ มีนะครับของแถมตั้งแต่รหัสแรกที่ซื้อเลยนะครับ
ฝนตกลิ้นครับ
เดี๋ยวจะแถมอะไรบ้างนั้นนะครับ ไปดูที่ใบโปรโมชั่นของเราได้เลยนะครับ
บรรยากาศอยู่อำเภอสีคิ้วครับ นครราชสีมานะครับมื้อนี้ผมมา อบรมพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆพี่น้องได้เบิ่งกัน เบิ่งกังหันลมครับ บรรยากาศครับอำเภอสีคิ้ว
พี่หมึกสนใจไหมครับ
สวยงามมากเลย
ถุงนี้20ถุงนี้50
กังหันลมครับ
เขาไม่ให้ลาจะลาแล้วครับจะลาอย่างเดียว
มะนาวออก
ฝนตกลิ้นครับฟ้าอาจจะมั่วเนี่ย บรรยากาศพี่น้องอยู่อำเภอสีคิ้วครับนครราชสีมานะครับ ฝนตกลิ้นครับตอนนี้ เบิ่งครับมืดไปเบิดเลยฝนตกลิ้นครับอยู่อำเภอสีคิ้วนะครับ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องฝนตกลิ้นมันมือเลย
มันไปช้าๆมันก็ได้ไฟฟ้า